สวัสดีครับ สวัสดีขึ้นมาดอกพรรษาครับผม มื้อนี้แอด ตอนนี้แอดอยู่ที่วัดอาจารย์ไข่ครับผม ตอนหัวค่ำเบ้า ฝาก FC ไว้เนาะ เบ้าเกินไว้ว่ามื้อนี้จะสรุป ก็บ่เชิงสรุปสิมาเว้าสู่ฟัง อาจารย์ไข่กระซิบมาว่าปู่มาเน้นตัวเลขครับ นะครับกะว่าจะมาเวียนเทียนก่อนนะครับ พระจันทร์ก็เต็มดวงครับเมืองเกิ้งอยู่นี่คือพระจันทร์เด้อครับบ่เป็นหลอดไฟเด้อ นะครับ สิมาเวียนเทียนนี่ครับตั้งใจมาเวียนเทียน ปรากฏว่ามาฮอดครับบ่มีไผจะคนเหลือแต่อาจารย์ไข่ เพิ่นกลับบ้านกันหมดแล้วครับแอดมาช้าเพราะว่าไปส่งบุญให้ FC อยู่วัดปู่ธุดงค์012ครับ ก็เลยได้มาจุดธูปจุดเทียนตามธาตุกับโบสถ์ธาตุพ่อธาตุย่าธาตุปู่ นะครับ แล้วก็บัดนี้ก็ ว่าสิ ฉลองออกพรรษาให้ปู่ครับก็เลยเอาพลุมานำครับเดี๋ยวสิแอดสิจุดให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเขาเบิ่งนำกันครับผม นะเดี๋ยวหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะ เล่าสู่ฟังนะครับว่าอาจารย์ไข่เพิ่นกระซิบว่าจังไดมื้อเช้านี้ พระจันทร์ด้วยครับนะ
เร็วอีก จุดตัวไหนก้อนผม ดอกเดียวดิ
แม่นับดอกเดียว อันนี้ดอกเดียว โอ้เห็นตะควันครับพอเห็นพลุ แล่นเกือบว่าท่าน <laughs> อ้าวเด้อปูเด้อจังไดกะ ให้แตกดังๆคือจังผุนี่เด้อปู <laughs> มื้อนี้พระจันทร์เต็มดวงครับผม สวยงามขนาดเลย เดี๋ยวเด้อบาดนี้ แอดสิจุดให้เสร็จก่อน ยังเหลืออีกชุดหนึ่ง หมดแล้วครับ หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เอาครับบัดนี้จะไปคุยสู่ฟังครับผม เมื่อเช้านี้ครับอาจารย์ไข่มากระซิบว่าจังได ครับเมื่อนี้อาจารย์ไข่บอกว่า นอนอยู่วัดนี่แหละว่าซั่น <laughs> สงสัยแอดก็สิได้นอนวัดอีหลีแหละครับเพื่อนนี้ เดี๋ยวจะไปเว้าอยู่เทิงกุฏิอาจารย์ไข่ครับผมเพราะว่าอยู่ตรงนี้ มันมืดครับ นะครับหลังจากเบิ่งพลุอันสวยงามแล้วก็เบิ่งพระจันทร์ ที่ กระจ่างแจ้งในคืนวันเพ็ญแล้วครับผม บาดนี้จะมาพูดคุยกัน นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว แอดก็ได้นำ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว แอดก็ได้นำ ส่งบุญให้ FC ครับผม ที่เพิ่น มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับอาจารย์ไข่นะครับ เพิ่นก็ FC สายบุญนะครับเพิ่นก็อยากสร้างบุญสั่งสมบารมีนะครับก็มีหลายต่อหลายท่านนะครับ เดี๋ยว แอดสิอ่านรายนามสู่ฟังนะครับเนาะ นะครับก็มีปาละมุนนะครับคุณปาละมุน โลมาการครับผมกับคุณพ่อวิบูลย์ถาวรเลิศครับผมคุณสาครับเพิ่นไม่ได้บอกนามสกุลครับ คุณแม่พวงผกากองคำครับผมแล้วก็คุณแม่กนิษฐาจันดวงนะครับแล้วก็ FC ที่เพิ่นบ่ต้องการเอ่ยนามสองท่านครับผม แล้วก็มีคุณแม่ คุณลำดวนโคทาเกะครับอันนี้เป็น FC จากญี่ปุ่นนะครับเพิ่นก็ สร้างบุญสร้างกุศลของเพิ่น หลายหม่องครับผมก็รวมทั้งวัดของอาจารย์ไข่น้ำครับผม คุณแม่รัตดานนทชาตินะครับ คุณ เขียนเองอ่านบ่ออกเอง <laughs> คุณปัญญาวันครับผมคุณปัญญาวันครับ แล้วก็คุณศรีวิสาครับผม แล้วก็ คุณพรสวรรค์พวงประเสริฐครับ คุณสุภาพรวงรัตน์ครับ แล้วก็ คุณพิญญลักษณ์ ไตรทศกัณฐ์ประภาครับผม ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นปัจจัย 6,000 บาทครับผมแอดก็ได้ถวาย ให้กับพระอาจารย์ไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมจังใดก็ขอ อนุโมทนาสาธุบุญนำ FC ทุกท่านครับผม เอาบาทนี้กัน มาพูดถึงที่อาจารย์ไข่กระซิบ เมื่อเช้าว่าอย่าเพิ่งกลับเด้อเดี๋ยวมีเรื่องจะคุยนำครับ เมื่อคืนนี้ครับ บ่เป็นคืนวันพระครับ คอนสิแจ้ง มื้อนี้เป็นวันพระครับ15ค่ำเมื่อคืนนี้14ค่ำ คอนสิแจ้งครับปูมานะครับ ปูมะเต ที่จริงปู ตัวเลขของปูที่เพิ่นให้มาก่อนหน้านั้นนะครับ ปูพุ่มเพิ่นให้มาจะบ่มีเลขตัวนี้นะครับแต่ว่า เพิ่นมาบอกว่า หนึ่งมันบ่มีเตะทิมโลดนะครับเลขหนึ่งนี่เตะทิม อันนี้ที่ปูมาบอกนะครับเนาะ แต่ว่าในส่วนของเลขหนึ่งแอดก็ลงทุนไปพอสมควรแล้วนะครับลอตเตอรี่ได้มา หลายใบแล้วคือกันครับ สำหรับ เลขติดหนึ่งครับแอดจับลอตเตอรี่มาหลายใบแล้วแต่ว่าปูมา ว่าหนึ่งเตะทิ้งเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่ามันก็มีหลายรางวัลให้ลุ้นครับ ลอตเตอรี่เขาซื้อมานะครับติดหนึ่งนะครับเกือบ10 ใบพุ่นละ นะครับ แล้วปูบอกว่าครับ ตัวเลขที่เน้นไป ถูกแล้วล่ะ ตัวเลขที่เน้นไปถูกแล้ว คลิปก้อนหนาแอดเน้นแอดนำเสนอครับ ตัวที่เน้นนั่นก็คือ930ครับ30นี่คือเน้น นะครับเนาะเพราะว่าตัวที่เน้นเนี่ยถูกแล้วเลข ล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้คืนวันพระเนาะกะ บ่แน่ใจว่า ปู่เพิ่นจะมาหาอาจารย์ไข่อีกบ่ครับ จังใดกะมื้อนี้แอดกะสินอนนำมื้อนี้ล่ะ เนาะเดี๋ยวมื้อเช้าก็สิ สะกิดถามพระอาจารย์ไข่อยู่ดอก <laughs> นะครับถึงจะบ่มาก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าปู่ได้เน้นแล้วตัวที่เตะก็เตะแล้ว นะครับ แต่ว่าอาจารย์ไข่ว่า งวดนี้ครับ ส่งท้ายออกพรรษาปู่น่าจะไม่เหยียบ แต่ว่า น่าจะได้ครับน่าจะไม่เหยียบสักตัวหนึ่งแต่ว่าก็ยังบ่ฮู้ว่าไม่เหยียบตัวไหน นะครับเพราะว่า2งวดที่ผ่านมาปู่ไม่เหยียบคือกัน นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของ อาจารย์ไข่ นะครับเนาะ930เนี่ยเน้นครับ นะครับเมื่อคืนปูผมบอกว่าเน้นถูกตัวแล้ว ตัวที่เน้นนี่ ถูกแล้วล่ะ ตัวที่เน้นให้นี่ครับ แล้วก็ถ้าเป็น2ตัวคือเน้นคือ39เอ้ย30ครับเน้นนี่คือ30ครับ ถ้ามา น่าจะมาบนนะครับ ส่วนตัวที่เน้น รองลงมาคือ93ครับ นะครับคือ93ถ้ามาน่าจะมาล่างครับแต่58และ90ทิ้งไม่ได้ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับทิ้งไม่ได้ นะครับตัวเลข98เนี่ยที่เป็นตัวเลขตีความฝันของอาจารย์ไข่ ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่ครับบ่มีหยัง มาเปลี่ยนแปลงครับยังนิ่งอยู่คือเก่าสำหรับตัวเลข58ครับผมที่จริงแอดมักอยู่ที่ครับตัวเลข58ครับ แอดมักเลข58แล้วก็มักทั้งบนพอ ถ้าตัวเลขอยู่ในนี่ครับตัวที่มักที่สุดคือ330นะเอาตัวที่ปูเพิ่นมาเน้นให้นี่แหละ มักก็มูล่ะเพราะว่าปูเพิ่นมาเน้นเนาะก็เลยมักครับ แล้วตัวรองลงมาคือ58ครับ ถ้าตามที่แอดมัก นะครับ แต่ความเห็นต่างจากพระอาจารย์ไข่อยู่ว่าแอดมัก30ทั้งล่าง มัก58ทั้งบน
ซื้อไว้หมดจ้ะ
นะครับหลังจากนั้นก็สิมีตัวรองมากก็คือ เนี่ยครับ90ครับแล้วก็ตามด้วย93เป็นตัวสุดท้ายอันนี้คือตามที่ แอดมักนะครับเนาะ แต่ว่าจังไรก็ต้อง อยู่ที่ FC นะครับ คิดว่าแต่ละคนเนี่ยชอบตัวเลขบ่คือกันครับ เลขในชุดนี้ครับบางคนก็อาจจะมัก93ก็ได้ บางคนอาจจะมัก90ก็ได้คือกัน นะครับ แต่ปูมาเน้นกับอาจารย์ไข่ว่า30นะครับว่าถูกแล้ว เมื่อคืนนี้ครับผม นี่นะครับที่อาจารย์ไข่บอกว่าอย่าเพิ่งกลับ มีจะเรื่องจะบอกนำ เมื่อเช้านี้ครับผมก็ถือว่าชัดเจนครับผมปูมาเน้นแล้ว2มือแล้วครับ30นี่มาเน้น2มือแล้ว เดี๋ยวก็รอเบิ่งว่าหลังจากนี้ครับปูจะไม่เหยียบตัวใดนะครับเพราะว่า1เนี่ยปูเตะถึงแล้วครับ เลขในชุดนี้บ่มีเลขหนึ่งนะครับแต่ว่าปู ว่า ประมาณว่าหนึ่งบ่มีดอกเตะทิ้งโลด นะครับประมาณนี้เอาคลิปนี้แอดก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม อาจารย์ไพ่มียังจะเพิ่มเติมป่ะครับ <laughs> ถูกต้องแล้วครับแอดเราถึงแล้วอาจารย์ไพ่ว่า บ่มีอย่างสี่แย่งครับ เราถูกแล้วเนาะเอาคลิปนี้